พามาเบิงรถซื้อของห้างของเพพี่น้อง มาบริการฮอดบ้าน มาเบิงทางนี้พี่น้อง ของห้างของเพเฮาที่เฮาสิถิ่ม แทนที่เฮาสิถิ่มซื่อๆ นี่เฮาก็เอามาขายพี่น้อง
บาท 2 บาทเก่า
แม่นไผก็อยู่ซื่อๆ อันนี้ก็เป็นรายได้เสริมคือกันพี่น้อง ขวดน้ำขวดเปล่าต่างๆ มื้อนี้ เดี๋ยวสอบถามเพิ่นก่อนว่า ราคาจั่งใดเนาะ ราคาเพิ่นซื้อ แต่ว่าราคาพุ่นเพิ่นก็ เฮาบ่ถามเพิ่นดอก เพิ่นไปขายเท่าใดก็เรื่องของเพิ่น แต่ว่าอันนี้เฮาสิถามเรื่อง จ้ะ คันเป็นนั่นขวด คันเป็นขวดน้ำจั่งซี้ กิโลละ 4 บาทติ โลละ 5 บาทพี่น้อง ขวดเปล่าที่เป็นใสๆ จั่งซี้ ขวดน้ำที่เพิ่นรับซื้ออัน กิโลละ 5 บาทพี่น้อง เพิ่นเอาไปเอากำไรก็ เพิ่นเอากำไรบ่หลายดอกเนาะ ถือว่าเอากำไรบ่หลายเด้ ที่จริงต้องเอาเคิ่งต่อเคิ่งเนาะ เพราะว่ามันต้องค่าน้ำมัน ค่าหลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นรับซื้อกิโลละ 5 บาท ส่วนซุมนั่นนี่โลจักบาท
อันเดียวกันล่ะกับหมู่นี่
ราคาเท่าใดจ๊ะ
โลละ 3
โลละ 3
เขาซื้อ 4 บาท
อันนี้เขาเอิ้นแกลลอนเนาะ ซุมแกลลอนนี่เพิ่นรับซื้อกิโลละ 3 ส่วนขวดเด้บัด ขวดเบียร์ ขวดเหล้าจั่งซี้เด้บัด ขาย
บาท 3
บาท 3 หน่วย โอ้ ราคาดีตัวนี้เนาะ ราคาดีเด้ ขวด 3
บาดนี้หมู่เจ้าไปขายจั่งใดคะ
เกือบถืกอัน เกือบถืก
เอาไปใส่
50 ตังค์บ่ตัวนี้
หาลัง
เราเอาไปใส่
คันเฮาใส่ลังให้นี่ ลังละจักบาท คันเฮามีลังให้
ลังละ 10
หรือก็ส่ำเก่า ให้ค่าลังอีก 10 บาทบ่
เขาไปซื้อประมาณ 12 นี่ล่ะ
อ๋อ
เขาไปซื้อ 10
เออ ส่วนกระดาษเด้บัด กระดาษอัน ลังกระดาษนะคะ ซื้อจั่งใดลังกระดาษ
ลังกระดาษบ่
จ้า
โลละ 2
โลละ 2 บาท
โลละ 2 มาขาย 4
โลละ 2 เพิ่นก็ไปขาย 4 เอากำไรบ่หลาย อันนี้เฮาก็ เพิ่นก็สิคัดแยกเป็นอย่างๆ ไปเนาะ ซุมราคาเดียวกันนี่ก็ใส่นำกันไป
เอาน้ำใส่เด้อ ของเพิ่นนี่
คัน <laughs> มันสิหนักน้ำบ่
เออ
น้ำเพิ่นก็เทออกพี่น้อง บ่ใส่ดอก
จะเป็นมาขายลูกคักเนาะ
จ้า ขายเบิ่งซื่อดอกก็เป็นอาชีพหนึ่งเนาะ เป็นรายได้ช่วงว่างๆ ช่วงบ่มีเวียก ว่างเว้นจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮา มาหารายได้เสริม ก็เป็นการทำความสะอาดให้ชุมชนนำไปในโตเนาะ
อืมงานดี
นี่ล่ะ เออ คันบ่มีผู้มาบริการแบบนี้บ่จักสิไปถิ่มไสเด้นี่
โอ้ยแบบนี้
น้ำกระท่อมเขาเห็น น้ำบอกเขาเจ้า น้ำเอียงของ
อัน พลาสติก
เออ
เอานี่เดี๋ยวลูกสอบหนึ่งบอนเท
เอาเทเลย
มันเก็บแล้วพ่อใหญ่มันเก็บแล้วหรอ
ฮะ
เทออกไหมล่ะ
เอา
เอาเทใส่ถุงเจ้า
ว่าจะเทใส่
คือว่าเก็บใส่ถุงว่าหันก็เก็บใส่ถุงอันนี้
เอามันเจ้าถืออยู่เนาะข้อยก็เก็บตัวข่อ้ย
โอ เก็บมาดูแต่นอกบัดนี้
เก็บรถ
สิเลี้ยวเป็นบ่นอกบัดนี้
เก็บอยู่นี่เบิดมื้อนี่
เออเก็บอยู่นี่ล่ะพ่อได้ถ่ายคลิป
บ่ได้ถ่ายคลิป
อันนี้นี่เขาเรียกหยังกระจาดข้าวปุ้น
โอ้บ่
เอาอยู่บ่หรือเอาบ่เอา
เอา
บ่
เอากัน
อันนี้เพิ่นก็เอาคือกัน อันนี้แสดงว่ากินข้าวปุ้นดีเด้เฮียนนี่เบิ่ง นี่ใส่ยามเฮาซื้อข้าวปุ้นเพิ่นสิใส่กระจาดให้แบบนี้พี่น้อง
มาจากบรรยากาศมันคนเมืองนอกเขาก็บ่ขายแห
เอาของห่างกับพี่ไทยคลิปอยู่ด้วย
จ้า
คนเบิ่งเนาะ
ถ่ายให้คนเบิ่งบางคนเขาเจ้าว่าสิเอาไปถิ่มไสน้อซั่นอย่าไปถิ่มเด้อพี่น้อง มันเป็นราคาเด้นี่5 บาท 10 บาทพอได้ค่าข้าวต้มขนม
กินดอก มันลงแล้วมันบ่เป็นราคาดอก
ช่วงนี้มันบ่เป็นราคาบ่
บ่มันลง
บ่ปานใดบ่ปานใด
เออมันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงเนาะธรรมดาล่ะ
ช่วงนี้มันลงอีหลี
เมื่อกี้เขาซื้อ7
เออ
บาทอยู่ เอาก็ใส่กันบัดนี้คนละอัน
อืม
ไปแล้ว
หน่อยบ่
บ่แล้ว
แล้วแต่ผู้แล้วตั้งแต่ผู้สิซื้อเด้ พวกขายนี่บ่รู้จักเด้ว่าสิเอาแยกอันใดแหน่
เออ
พูนบอกจากในเฮียนเด่นเบิดมือแล้วจักกวาด แก อยู่หันคือกั้น
โอ
ถ้าเดี๋ยวได้เป็น
อันนี้เฮียนเดียว
ข้าวเดียวข้าวเดียวแล้วนี่กิน
ขวดน้ำเดียวทั้งเที่ยกับน้ำมันนี่
วันละ 5บาท
อันนี้เฉพาะเฮียนเดียว เก็บสะสมมาประมาณเดือนสองเดือนเนาะ
อืม
ได้บ่เดือนสองเดือน
ไปปานนั้นก็
ค่าที่ได้ซ้ำนี่ก็ใช้เวลามาสั่นเด่น
แม่น
เขาไปได้มาได้เขาก็เก็บเอาเด้
เก็บเอาแล้วเนาะ เฮาเห็นนำทางเฮาย่างไปหันมานี่
ของเบียร์พุ่นน่ะไปเห็นเขาเอาเบียร์
ย่างไปนำทางนำหยังไปตลาดสิเห็นเฮาก็เก็บก็เป็นการทำความสะอาดไปนำเด้ ดีกว่า ให้มันถิ่มเกะกะนำทาง
อยู่ในกระโปรงบ่มีอยู่นี่ ที่แม่โปรงสองอันลงตองอยู่นี่ มีนั่นเทออก
น้ำมัน
นั่นขวดอันนมเปรี้ยวอยู่ใต้อันนั้นอีกใต้ก้นกระสอบ
ผู้รับซื้อเพิ่นก็อยู่บ้านใกล้ๆเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่บ้านพรสวรรค์ เพิ่นก็มา รับซื้ออยู่ตลอดล่ะ คันช่วงใดเพิ่นว่าง
น้ำซอสต้นขวดซอส
ช่วงใดเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็
มันเองตัวดิ วันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยังมาเรื่อยๆอยู่เพิ่นกำลังทำความสะอาดบ้านพอดี
อืม
หามาเรื่อยๆเฮาก็เก็บเอาเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆละ
กูว่าสิไปหาของมาขายอยู่ไสล่ะมึง เอามาล่ะบ่
หลัง
โอ้พุ่นเจ้าหนึ่งเอามาว่างไว้ทางพุ่นพี่น้อง
โอ้ที่นี่
3 4 5กระสอบ
เอาสอบมาบ่ สอบมาบ่หลายอยู่เอา
นี่
โอ้ยเล็ก
เหล็กคือจังไดเหล็ก
6 บาทนึงเด้อ
กิโลละ6 บาทพี่น้องเหล็ก
มันลงมันลง
จ้า
จังว่าขอว่า
มันถือเอาไว้เด้อ
เล็กกัน มันลงนี่อย่าออกไปแล้วแต่เพราะว่าเถือกกาเอาตามเถือกละพาละพาแล้วเลยคนให้
จ้า เอาตาม ถือกันละมันก็มีขึ้นมีลง
6 บาทไปขายเด็ก
กลไกตลาดเนาะ
6 บาทไปขาย 9 บาท
สิมันราคาอยู่โตมันก็บ่ได้ละ
มันลงมา9 บาทอะไรอย่างเล็ก
เออเออ
จ้า
ที่
มันลงเฮาก็ขายในราคาลงนั่นล่ะมันขึ้นเฮาก็ ช่วงใดมันขึ้นเฮาก็ได้ราคาดี ธรรมดา
เข้าละมื้อนั้นมื้อนี้มันเจ็บแล้ว
ลงมา10 คนนี่ไหม
ซื้อแบบกัลยาณมิตรผู้ซื้อก็ใจดีผู้ขายก็ใจดี
งาน
ก็ถือกันทนตัวบาดนี้ เพิ่นเฮ็ดจนเพิ่นเชี่ยวชาญเนาะเพิ่นเลือกปั๊บปั๊บ
มีหอนเฮียนได้คัดอีกบ่
โอ้ยอันนี้บ่เอาเด้อนี่เด้อเอา
คัดแล้ว
ได้คัดบ่
อันบ่เอาคัด
เอาไปยังคัดอีกอยู่บ่คือคัดแล้ว
คัดอยู่สีละเอาสีแดง ปวดก็ได้
อันรับซื้อของห้างของเพมานี่จักปีแล้ว
โอ้
หลายปีแล้วเด้
หลายปีอยู่ดิ
10 ปีได้บ่
โอ้ยก็ได้อยู่แล้ว
โอ้10 กว่าปีเป็นผู้เชี่ยวชาญ
จะปีคำบุญสูงก็จะซื้อนะ
โอ
ค้นไปคำว่าสูงเขาซื้อเนาะแต่ว่าเพิ่นเศร้าแต่ว่าจักปีแล้ว
บ่แม่นสิ20แล้วบ่20แล้วเนาะ20 ปี จนว่าหลานเพิ่นเรียนจบปริญญาเบิดแล้วเพิ่นก็ย้อนเพิ่น
ผู้ไปอยู่ไส
ค้าขายอัน
จบบ่จบ
นี่ล่ะพี่น้องย้อนเพิ่นหาของห้างนี่แหละ
บ่มีห่วง
เทิงลูกเทิงหลานจนเรียนหลานบ่ทันจบเนาะหลานเนาะ
นั่งเลย
เออแต่ว่าลูกจบแล้ว
เรียนแล้วครับ ก็ลูกแบบไม่ได้ขึ้น
หม้อแบตเตอรี่ห้างนี่
แล้วเป็นไรเดี๋ยว
อันจังใดนี่ซื้อจังใดรับซื้อจังใด
โล15
โล15 บาท สั่งเบิดเป็นก้อนเลยบ่
อืม
เอออยู่ในนี่มันสิมีทองแดง
เอ๊ะ
บ่มี
มันมี
บ่มี
ดอก
แต่ขี้ตะกั่ว
บ่มี
มีแต่ขี้กลัว
บ่ อ๋อมันมีขี้ตะกั่ว
เอาบัดนี้
เพิ่นก็เลยซื้อแพงจักหน่อย
สองสามสี่
ขี้กัวเขาเจ้าก็เอาไปหลอมใหม่
ไปหลอมไปเฮ็ดใหม่
ตั้งแตะมือที่ไก่
ลำดับต่อไปหลังจากคัดแยกแล้วก็สิสั่งที่นี่ สั่งแล้วก็สิคิดเป็นเงินพี่น้อง
เอาบัดนี้ แจกบัดเลย เหลือสอง
โลละ15 8 โลพี่น้องอันหม้อแบตเตอรี่เก่า
มันไปฮอดไสแล้วก็บอก
เบิดเรียบร้อย
กวนมันคือบอกได้กวนนมสด เก็บเอาแน่นั่น
ใช้
เพิ่นบ่เพิ่นเขาเจ้าบ่ซื้อ
กวนนมมุ่นเทพลาสติกเทใส่
คือดูว่าแต่พยายามแล้วเจ็บเอาบ่เบิด
บ่
พุ่นกระป๋องเจ้ามันแล่นอยู่พุ่นเจ้าสั่งแล้ว
พุ่นสั่งแล้วเด้อพุ่นมันแล่นไปทางพุ่น
มันบ่อยากไปนั่ง มันจะว่าเห็นเจ้าของเฮียนขายอีกซะบ่
ให้ร้านนี้อันนี้เล่นนิดหน่อย
เป็นจักบาทว่อง ของกองอยู่นี่
เล่นแล้วซุมื้อมีแต่เล่นหัวแข็ง
เต็มอยู่นี่ว่าหั่น
เล่นโทรศัพท์มันว่า
เออ บักหัวแข็งซุมื้อนี่
ว่าแล้ว
225 บาท
225 บาทนะ ก็ไคอยู่เด้อพี่น้อง
เอาขวดที่ตารางก็บ่เอาก้อยขวดเอาเพิ่นเก็บเอา
เศษขยะขายได้ 225 บาทติ
โทรศัพท์มันเบิ่งดีครับ
225 บาท ประมาณนี้แหละพี่น้อง
มันมือ
เฮียนเดียวเพิ่น
ยังเก็บแสนเพิ่นบ่บาทนี่ เออ ไปละลายค่าขยะไปทิ้งแล้วเพิ่นบาท
อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่ง ส่วนมากสิเป็นขวดหยังล่ะนี่ มีทุกขวด
บัดนี้บัดนานี่ปั่นจักรยาน
ประมาณนี้แหละพี่น้อง ขายของห้าง
ยกค่ายเลยบัด
เอาแต่แค่